โอ้มี่นั่งง่วงเดี๋ยวนี้น่าต้องแกะของหวานใช่ไหมคะมีน่าต้องแกะของหวานให้ที่คุณคุณคุณป้าคุณน้าให้ใช่ไหมคะนี่แต่คุณป้าคุณลุงคุณยายมีแต่คุณยายของยายไี่ต้องแกะนะยายมองเห็นเลยนะคุณเหนือคุณยายจิ๋มไหม โอนลูแนที่นกองรอ้นี๋ต้องกวเาออกกำลังนี่แม่ก็โอ้สีชมพูเอะบอกเอกดูพอไปบอกก็ออกเอกก็ออกกำลังก็เต้นรำ โตเกร์ใช่ไหมแอกเรื่องเนี้ยโ o ต o t a aqua นะ t o y o า a a ต u แอะ toyota aqua เมื่ตอนแรกมันไปประกวดชนะใช่ไหมตุ๊จุนนว่โอ้โหสนงเลย ยาะจเดี๋ยวเลี้ยวาใหญ่ก่อนลูกสวัสดีค่ะน้าห่ดีค่ะพี่จิมวัดดีค่ะพี่เจ้าัสดีนใรถขอบคุณค่ะไม่กิโล่อลูกไม่กิโล เดี่ยวกับน้องในสิ่เกี่ยวเรื่องนี้เราที่ออกข้างข้างอ่ารับน้อใหญ่น้องวีนน้องวีนมานี่มานี่วันนี้น่ารักเกือบทั้งวันแล้วเออวันนี้น่ารักวันนี้น่ารักจังเลยวันนี้ค่ะวันนี้น่ารักนะสวัสดีค่ะวันดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับหลังวินสวัสดีครับน้านดงครับคุณตาพร้อมใจแล้วให้รถคันนี้มันยกได้เปล่าคันนี้มันยกได้เปล่าไหม้มันดิสคอเวอรีลล่มันยกได้นี่นะมันเป็นรุ่นนี้คล้ายมันเป็นโฟวิลหรือเปล่า แต่จริงๆมันมีเบาะยกได้นะไม่มีเออแต่อะพ่อแม่ลูกตาถ่ายผิดเลยเลยสวัสดีครับหวยออกก็วานเดนสามหกห้า รถคันนี้จริงๆมันเป็นฟัวร์ขั้นขับสี่ล้อนะมีระดับยกได้ด้วยนะแต่ตอนนี้มันยกไม่ได้ทำไมรุ่นมาเมืองไทยมันคงไม่ได้ทำมาให้ยกเออนี่น,นี่ทำให้ดูอะไรก็ยังไม่เปลี่ยนเลยใส่สร้อยไส่สร้อยกัน กระเป๋ามาแล้ว hmm. ท mm. mm ีน hmm. mm ้ราไนี huh. mm ่นาใส่เ hmm. mm ้เ hmm. ือนต้องถานี N ira. N ira. ่น่าจะทีเหมือนน้งก่อนลงก่อน ปัาจิมจ๋มปัาปาจิม๋มปัาจิ๋มเข้าเห็นรถเขาดูว้าสวยลเลยเ <laughs> จ้าของรถเจ้าของตอนมามันแตกเืิบมากเลยวันมันสีขาวมวันเป็นสีขาวไอ้หมด,ด,ดออ